คุณหมอศักดานั่นเองครับเอาละฮะคุณหมอครับวันนี้เกริ่นกันไปแล้ววันนี้เรื่องที่น่าสนใจเลยเป็นเรื่องเกี่ยวกับตับ
ครับ
ปัจจุบันคนไทยป่วยเป็นโรคตับถือว่าเป็นอันดับต้นๆของประเทศเหมือนกันอันครับต้องบอกว่าตับเองเนี่ยเวลาที่ป่วยเป็นโรคตับแล้วยังส่งผลทำให้เกิดโรคต่างๆเยอะมากใช่ไหมครับคุณหมอ
ใช่ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นโรคมะเร็งก็มีส่วนนะฮะแล้วก็อีกหลายๆโรคเลยวันนี้เดี๋ยวเรามาพูดคุยผมเคยได้ยินมาว่ามันมีวิธีการล้างสารพิษได้ด้วย
ครับ ครับผม และสำคัญที่สุดก็คือระบบในการขับถ่ายอุจจาระนะครับ
ครับ ครับ
เรามักเข้าใจว่ากระบวนการขับถ่ายอุจจาระเป็นกระบวนในการขับล้างของเสียออกจากลำไส้ใหญ่เรานะครับ
ครับ
แต่จริงๆแล้วมันมีความวิเศษมากกว่านั้นครับ
ยังไงครับคุณหมอครับ
เพราะว่ากระบวนการขับถ่ายอุจจาระเนี่ยเป็นแค่การล้างสารพิษหรือกากใยอาหารออกจากตัวแค่ลำไส้ใหญ่
อืม
แต่จริงๆเมนหลักของร่างกายนะครับเขาแอบล้างเอาสารพิษออกจากตับมาด้วย
อ๋อ
ครับผม ฉะนั้นการล้างสารพิษออกจากตับตรงนี้คนทั่วไปมักจะไม่ค่อยเข้าใจ
ครับ
ครับ เพราะว่าการล้างสารพิษตรงนั้นมันขับออกมาทางไหน มันขับออกมาจากน้ำดี
อืม
ออกมาจากอุจจาระที่ออกมาเป็นสีเหลืองๆนะครับ
ครับ
ฉะนั้น สมมุติในร่างกายเราเนี่ยครับเราสร้างน้ำดีประมาณสัก หนึ่งพัน ซีซีแล้วกัน
ครับ
มันจะต้องมีการขับออกทางปัสสาวะและอุจจาระออกมาประมาณสัก สองร้อย ซีซี
อืม
ฉะนั้นที่ดีนะครับในร่างกายของคนทั่วไปเนี่ยปัสสาวะจะต้องเป็นสีเหลืองทอง
จริงๆผมเคยได้ยินมาว่าคนที่ปัสสาวะเป็นสีเหลืองเนี่ยอาจจะป่วยไม่สบายแต่จริงๆการปัสสาวะเป็นสีเหลืองนี่คือจริงๆแล้วดีใช่ไหมครับ
จริงๆแล้วควรจะต้องเป็นสีเหลืองแต่เป็นสีเหลืองอ่อนๆครับที่เราเรียกว่าสีเหลืองอำพันนะครับหรือเทียบง่ายๆก็คือสีเหมือนน้ำเก๊กฮวย
อ๋อ อ่า คือเทียบเหมือนกับสีน้ำเก๊กฮวยได้เลย
ถูกต้องครับถ้าเมื่อไหร่เราปัสสาวะออกมาใสมากไม่ดีครับ
ไม่ดีเพราะว่าอะไรครับคุณหมอ
เพราะว่าแสดงว่าในร่างกายเราหรือไตเราเนี่ยขับปัสสาวะออกมาเยอะมากหรือน้ำเยอะมากจนกระทั่งสีของตัวน้ำดีครับที่จะออกมากับปัสสาวะเราเนี่ยจางไป
อืม ครับ อืม
หรือร่างกายเราอาจจะขับน้ำดีออกทางปัสสาวะน้อยเกินไป
อ๋อครับ
อ่า ส่วนใหญ่คนที่ปัสสาวะใสๆนะครับบอกได้เลยว่ามีปัญหาเรื่องระบบไตโดยเฉพาะเบาหวาน
อืม
งั้นคนเบาหวานเนี่ยครับจะมีปัญหาเรื่องปัสสาวะบ่อยและสีปัสสาวะจะใสมากเพราะว่ามันมีน้ำครับน้ำตาลเขาจะดึงน้ำออกมาเยอะนะครับงั้นสีจะต้องออกเป็นสีเหลือง
ครับ อืม ครับ
อำพันนะครับถ้าสีเป็นสีแบบสีเหลืองแก่ๆ
สีเหลืองเข้มอ่า
อ่าเหมือนน้ำชาแล้วกันนะครับอย่างนี้เรียกว่าไม่ดีแล้วครับโอกาสเป็นโรคตับจะสูงมาก
ครับ อืม อ๋อมีโอกาส
ถูกต้องครับ
คือดูได้จากปัสสาวะได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ อุจจาระเราก็เช่นเดียวกันต้องเป็นสีเหลืองทอง
ครับ อ่า
ถ้าขับ อุจจาระออกมานะครับเป็นสีเข้มเป็นสีน้ำตาลเป็นสีดำอย่างเงี้ยแสดงว่าระบบตับเราเริ่มมีปัญหา
ครับ ครับ
ฉะนั้น เราดูจากระบบปัสสาวะหรืออุจจาระก็พอจะบอกเรื่องของตับได้นะครับงั้นกระบวนการล้างพิษในตับตรงนี้ครับมันเลยออกมาทางลำไส้ใหญ่นะครับโดยออกมาเป็นอุจจาระนะครับ
อา อืม ครับ แล้ววิธีการที่เราอยากจะล้างพิษ โดยเฉพาะอย่างที่ผมบอกไปบริเวณตับ
ครับ
เราจะล้างพิษได้ยังไงบ้างครับคุณหมอครับ
ต้องตับวิธีอื่นเนี่ยวิธีที่ง่ายกว่านั้นก็คือต้องหาผลิตภัณฑ์หรือสารอาหารบางตัวที่มันไปช่วยในการกระตุ้นตับเราให้ขับสารพิษออก
อืม ครับ อ๋อ
ครับผม
คือจะกระตุ้นตับให้เราขับสารพิษออกอย่างที่คุณหมอบอกคือขับตัวน้ำดีเนี่ยเหรอฮะ
ครับ ใช่ครับเพราะกระบวนการที่เราขับน้ำดีออกเนี่ยครับมันเป็นการเหมือนการทำกระตุ้นตับเราให้เนี่ย
ครับ
ขับสารพิษ
อืม
หลายๆคนงงว่ามันขับได้ยังไงถูกไหมครับเหมือนที่เราบอกตั้งแต่ต้นว่าสมมติตับเราสร้างปริมาณขึ้นมา
ครับ
หนึ่งพัน ซีซีต่อวันนะครับมันมีการขับทางอุจจาระกับปัสสาวะออกไปสองร้อยซีซี
ครับ ครับ
นี่คือกระบวนการปกติของเราแสดงว่าทุกวันร่างกายเราต้องสร้างน้ำดีทดแทนมาประมาณสองร้อยซีซี
อืม
ถ้าเรากระตุ้นให้ตับเราเนี่ยครับมีการขับเอาน้ำดีออกมามากกว่านั้นได้
ครับ
ร่างกายก็ต้องสร้างน้ำดีมากกว่านั้นถูกไหมครับ
อ๋อ ครับ
กระบวนการสร้างน้ำดีครับร่างกายต้องดึงเอาไขมันเลวครับ แอล ดี แอลนะครับมาบวกกับสารพิษที่ตกค้างอยู่ในตับเรา
อืม ครับ
เอามาสร้างเป็นน้ำดี
อืม
เมื่อเราสร้างเพิ่มขึ้นอีกสักสองร้อยซีซีแล้วกัน
ครับ
แสดงว่าตับเราต้องทำงานเพิ่มขึ้นประมาณอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
หนึ่งเท่าตัว
หนึ่งเท่าตัว
ครับ
มันเลยทำให้เราเหมือนได้เสมือนกับเราได้ล้างสารพิษในตับออกมาได้ครับตรงแบบนี้
อ๋อ นะฮะเพราะต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ยอีกหนึ่งโรคที่หลายๆคนเป็นกันก็คือเรื่องของภาวะไขมันพอกตับ
ครับผม ถูกต้องครับ
แบบที่คุณหมอบอกไปนี่แหละนะฮะว่าพอได้ดีท็อกซ์แบบนี้แล้วไขมันต่างๆที่เกาะอยู่ที่ตับเนี่ยก็จะละลายมากับน้ำดีด้วย
ถูกต้องเพราะว่ากระบวนการของไขมันพอกตับเนี่ยหลายๆคนเข้าใจผิดว่าเพราะเราไปกินอาหารมัน
ครับ ครับ
เรามีไขมันไปพอกตับผมเรียนว่าปัญหาหลักเลยเพราะเราไม่กินมันต่างหาก
เพราะเราไม่กินมัน
ถูกต้องครับเพราะเราไม่กินมันแล้วเราไปเข้าใจว่าเราไม่กินมันเราเลยจะแข็งแรงแต่ร่างกายของมนุษย์มันมีความวิเศษครับ
ครับ ครับ อืม
เรายังกินแป้งเรายังกินโปรตีนอยู่
ครับ
มันทำหน้าที่เปลี่ยนแป้งและโปรตีนเหล่านั้นมาเป็นไขมันแต่เป็นไขมันเลว
อืม ครับ
นะครับเป็น แอล ดี แอล ที่สะสมมาเป็นพุงของพวกเรานะครับ
โอ้โฮ
สะสมไปเป็นไขมันพอกตับของพวกเรา
ครับ
แล้วมันก็ไม่มีโอกาสได้ดึงเอามาใช้เลยครับ
อืม
ถ้านั้นถ้าเราใช้วิธีการทำให้ตับเราเร่งกระบวนการใช้ไขมันเลวแบบนี้ออกมาได้
ครับคุณหมอ
ไขมันที่พอกตับก็จะถูกดึงเอามาใช้แล้วก็ทำให้ไขมันพอกตับลดลงได้
นี้คุณหมอผมอยากรู้ว่าแล้วสารอะไรบ้างล่ะครับที่จะทำหน้าที่ในการล้างตับได้บ้างครับ
จริงๆมันมีสารอยู่หลายตัวเลยนะครับแต่เดี๋ยวก่อนไปถึงวันนั้นเนี่ยผมอยากตอกย้ำตรงนี้นิดหนึ่งนะครับว่าไขมันพอกตับเนี่ยบางคนยังไม่เข้าใจว่ามันมีอันตรายยังไง
ครับ ครับ อ้าว ครับ
ไขมันพอกตับเนี่ยเป็นอาการเริ่มแรกของอาการตับอักเสบ
อาการตับอักเสบ
โดยไม่เกิดจากการติดเชื้อนะครับ
ครับ
มันมีการอักเสบบางส่วนในตับขึ้นไขมันเลยทำหน้าที่ไปเกาะบริเวณตับมันพยายามจะช่วยรักษาตับเรานะครับแต่มันยิ่งพอกยิ่งพอกปุ๊บตับที่อักเสบนั้นก็จะเป็นมากขึ้น
อืม ครับ
พอตับอักเสบนั้นเป็นมากขึ้นเรื่อยๆครับจะตามมาด้วยอาการของตับแข็ง
อ๋อครับ
พอตับแข็งนานๆครับก็จะกลายเป็นมะเร็งตับ
นี่แหละน่ากลัว
ฉะนั้นอย่ามองข้ามว่าไขมันพอกตับเป็นอาการเล็กน้อยนะครับเป็นอาการเริ่มต้นนะครับ
อืม ครับ
ฉะนั้นถ้าเราจะใช้สารนะครับในการที่ช่วยร่างกายของเราเนี่ยจริงๆมีหลายตัวเลยนะครับ
ครับ อืม
ในผลิตภัณฑ์ของตัวบริษัทเองเนี่ยครับของเราเนี่ยก็
ครับ
ชัดเจนเลยที่เป็นพระเอกของเราคือสารสกัดจากตัวโพลิติน
อา ครับ
โพลิตินเนี่ยครับมีผลงานวิจัยชัดเจนว่าเขาสามารถช่วยในการดีท็อกนะครับทำความสะอาดตับได้
ครับ
นอกจากนั้นยังช่วยลดอนุมูลอิสระได้ดีนะครับเพิ่มระดับของเอนไซม์นะครับที่ดีในตับเรา
อืม ครับ
ทำให้ดึงเอาไขมันพวกนี้มาใช้เป็นพลังงานแล้วสร้างกล้ามเนื้อต่างๆได้ดี
อืม
ฉะนั้นหนึ่งสารอาหารที่มันมีโพลิตินเป็นส่วนประกอบเนี่ยก็จะได้ผลดีมากครับ
ครับ อ่า ต้องบอกว่านอกจากนี้เรายังมีตัว ลิเวอโล วัน แบบนี้นะครับที่เขาจะมีเรื่องของส่วนผสมของรากโสมเกาหลี
ครับผม ครับผม
รากโสมเกาหลีเองเนี่ยเขามีวิธีการหรือว่ามีการทำงานยังไงที่ดีต่อตับบ้างครับคุณ
จริงๆตัว ลิเวอโรวัน เนี่ยผมอยากจะเน้นว่าเรามันเน้นในเรื่องของการบำรุง
ครับ
งั้นถ้าเราจะล้างเนี่ยเราต้องกินควบคู่กันระหว่าง ลิเวอโรวัน กับ ลิเวอโร ทู
อืม
เพราะตัว ลิเวอโร ทู เองเนี่ยเป็นตัวที่ช่วยเน้นในเรื่องของการกำจัดสารพิษได้ดีนะครับเพราะใน
ครับ
ลิเวอโร ทู เนี่ยจะมีสารอยู่หลายตัวในนั้นใช่ไหมครับเช่นเขาจะมีสารสกัดจากมะระจีนนะครับ
ครับ มีจากมะระจีนใช่ครับ
ใช่ครับในมะระจีนเนี่ยจะมีสารพวกฟีนอลหลายๆตัวอยู่ในนั้นเลย
ครับ
มันจะช่วยลดอนุมูลอิสระได้นะครับลดการอักเสบต่างๆที่เกิดในตับที่เราบอกเป็นสาเหตุจากไขมันพอกตับลงได้นะครับ
อืม ครับ อา อา
แล้วก็จะมีสารตัวอื่นอีกในนั้นครับอ่า
ใช่อย่างเช่นสารอย่างสารสกัดจากถั่วขาวแบบเนี้ย
อย่างถั่วขาวเนี่ยครับพอเราทานไปเหมือนที่บอกว่าพอเรากินแป้งและน้ำตาลเยอะๆครับมันจะเป็นตัวสาเหตุที่ไปกระตุ้นให้ตับเราทำงานหนักงั้นถั่วขาวจะทำหน้าที่ในการจับแป้งและน้ำตาล
ครับ อืม ครับ
งั้นพอเรากินตัวนี้ปุ๊บการทำงานของตับเราเนี่ยครับก็จะทำงานน้อยลง
อ๋อ
ปัญหาของการเกิดการอักเสบน้ำตาลเนี่ยเป็นสาเหตุหลักเลยที่ทำให้เกิดการอักเสบทุกส่วนในร่างกายเรา
ครับ
ฉะนั้นถั่วขาวจะทำหน้าที่ไปจัดการกับคาร์โบไฮเดรตหรือน้ำตาลตัวนี้ออกครับ
อันนี้ก็สามารถจะช่วยได้นะครับมีอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยคือสารสกัดจากพุทราแดง
ช่วยได้ครับผม
ซึ่งเขาบอกว่ามีวิตามินซีสูงมากตัวนี้มีวิตามินซีมีส่วนช่วยในการดูแลหรือว่าดีท็อกซ์ตับยังไงครับ
ครับ ตัววิตามินซีเหมือนที่บอกว่ามันเป็นตัว antioxidant นะครับเหมือนที่สูตรในการดีท็อกตับสังเกตไหมครับเขาใช้ตัวกาแฟและผสมน้ำมะนาว
ครับ อ่า น้ำมะนาวครับ
น้ำมะนาวก็คือตัววิตามินซีนั่นแหละครับเพราะมันไปช่วยในการต้านอนุมูลอิสระต่างๆงั้นถ้าเราใช้วิธีการทานพวกวิตามินซีอย่างเงี้ยมันไม่เกิดผลกระตุ้นเห็นไหมครับเราเลยใช้วิธีการทานเข้าไปได้นะครับ
นี่ ครับ อืม ครับ อืม
ฉะนั้นตัววิตามินซีเนี่ยหน้าที่เขาจะไปทำให้สารอนุมูลอิสระในร่างกายเราเนี่ยลดลง
ครับ
อนุมูลอิสระเนี่ยมีผลเยอะมากนะครับ หลายๆคนเนี่ยได้ยินมาเยอะเลยว่าอนุมูลอิสระอนุมูลอิสระถูกไหมครับแต่ก็ไม่เข้าใจว่ามันคืออะไร
อ่า ครับ
อนุมูลอิสระผมอธิบายง่ายๆอย่างนี้ครับว่า ในร่างกายของเราเนี่ยประกอบด้วยเซลล์เยอะแยะเลย
ครับ
องค์รอบของเซลล์เราเนี่ยจะประกอบด้วยประจุลบ
ประจุลบ
ที่เราเรียกว่า อิเล็กตรอน
อิเล็กตรอนอ่าเคยได้ยินครับ
ถูกต้องครับ อิเล็กตรอนในประจุลบที่มันอยู่รอบเซลล์เราเนี่ยครับส่วนใหญ่จะอยู่กันเป็นคู่ๆ
ครับ
แล้วปกติเนี่ยออกซิเจนเราเนี่ยครับมันจะเป็นตัวที่ไปทำปฏิกิริยาหรือสันดาปกับอาหารที่เรากินเข้าไป
อืม อืม
ฉะนั้นอาหารเนี่ยครับพอมันเจอออกซิเจนปุ๊บมันจะเกิดเกิดการสันดาปกันขึ้นนะครับ
ครับ ครับ
ถ้ามันเกิดการสันดาป ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็ไม่เกิดปัญหา
ครับผม
แต่ถ้ามันเกิดการสันดาปไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับมีบางตัวหลุดรอดไปนะครับมีการปล่อยประจุอิเล็กตรอนหลุดไปแค่หนึ่งประจุไม่หลุดไปเป็นคู่นะครับมันก็เลยเกิดอนุมูลอิสระขึ้น
อื
งั้นถ้าอธิบายง่ายๆก็คือ
ม
ออกซิเจนที่มีตัวประจุลบหลุดไปหนึ่งประจุ
ครับ
ไม่หลุดไปเป็นคู่ตัวมันจะเหลือประจุลบอยู่ที่ผิวมันกลายเป็นประจุลบ
อืม
ปกติเซลล์หนึ่งเซลล์มันจะมีค่าความเป็นกลาง
ครับ
มีทั้งลบและบวกพอมันหลุดไปแค่ประจุเดียวมันเหลือประจุลบหรือค้างอยู่มันเลยทำให้ตัวมันเนี่ยกลายเป็นอนุมูลอิสระ
อ่า
พอมันเป็นอนุมูลอิสระปุ๊บถ้าอยู่ข้างนอกมันเกิดอะไรขึ้นสมมุติน้ำมันครับที่เราเก็บไว้ในครัวบ้านเรา
ครับ อืม
พอมีอนุมูลอิสระลงไปหรือออกซิเจนแบบนี้ลงไปปุ๊บมันเลยเกิดความหืน
อืม
ความหืนของน้ำมันเกิดขึ้นครับแต่ถ้าอยู่ในร่างกายเราอนุมูลอิสระพวกนี้ครับมันต้องการประจุลบนะครับจากตัวอื่นเพื่อมาเติมตัวประจุที่มันหายไป
ครับ
มันเลยไปขโมยประจุลบจากเซลล์ข้างๆเขา
อ๋อ
มาเอาเข้ามา
ครับ
ไอเซลล์ข้างๆพอโดนขโมยประจุลบไปตัวมันก็ขาดประจุลบไปอีก
อืม
มันก็เลยต้องไปขโมยประจุลบจากเซลล์ข้างๆเลยเกิดปฏิกิริยาลูกโซ่เหนี่ยวนำทั้งร่างกายไม่รู้จบครับครับ
วันหนึ่งเรารู้สึกว่าเราป่วยเป็นโรคตับอาการอะไรจะบ่งบอกได้มั้งครับว่าเขาคนนั้นป่วยเป็นโรคตับ
ครับอาการที่ชัดเจนเลยของคนที่เป็นโรคตับก็คือตัวเหลืองตาเหลืองถูกไหมครับแต่ถ้าเรารอให้ถึงตัวเหลืองตาเหลืองเนี่ยมักจะไม่ค่อยทันแล้วครับ
อืมครับ โอ้
มักจะเป็นระยะท้ายๆของการเป็นโรคตับว่าเราจะดูได้ว่าคนเป็นโรคตับเนี่ยให้ดูอะไรบ้างนะครับหนึ่งให้ดูผม
ครับ ครับ อืม
ถ้าเมื่อไหร่ผมเราร่วงบ่อยๆนะครับโดยไม่รู้สาเหตุหรือ
ครับ
หักง่ายนะครับพวกนี้อาจจะเป็นโรคตับ
ครับ
สองสายตาครับ
อืม
ถ้าเริ่มมีสายตาฝ้าฟางนะครับมองอะไรเริ่มไม่ค่อยชัดตามัวนะครับเป็นอาการของโรคตับ
ครับ อืม
สามก็คือปวดเมื่อยเนื้อตัวนะครับปวดกล้ามเนื้อมัดใหญ่ๆนะครับ
ครับ
พวกนี้สัมพันธ์กับโรคตับ
อืม
สี่ครับคนที่มีปัญหาเรื่องเล็บเปราะ
เล็บเปราะ
นะครับครับเปราะแตกหักง่ายนะครับเป็นอาการที่เบื้องต้นที่แสดงถึงอาการของโรคตับ
ครับ อืม
ที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือคนทั่วไปไม่ค่อยรู้ก็คือคนที่เป็นฝ้าและกระในร่างกายครับ
ฝ้ากับกระ
ใช่ครับพวกนี้เป็นอาการของคนที่เป็นโรคตับ
ครับ อืม
เพราะว่าฝ้าทั้งหมดหรือกระทั้งหมดเนี่ยครับมันคือน้ำดีที่ร่างกายปล่อยออกมาที่เราย่อยสลายนะครับแล้วมันดูดซึมกลับไปที่ตับได้ไม่หมด
ครับ อืม
ส่วนหนึ่งตับเราต้องดูดซึมกลับส่วนหนึ่งปล่อยออกไปทางปัสสาวะกับอุจจาระ
อ่าครับ
แต่ส่วนหนึ่งที่ดูดซึมดูดซึมกลับไม่ได้ตกค้างจะกลายเป็นฝ้าและกระที่ตกค้างในร่างกาย
เพราะจริงๆผมเพิ่งผมเพิ่งรู้เหมือนกันเพราะว่าหลายๆคนน่าจะเข้าใจว่าฝ้ากระเกิดจากแดด
ครับ อือฮึใช่ครับ
ใช่ไหมครับเกิดจากแสง ยู วี ต่างๆทำให้ผิวหนังเราเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงไป
ครับ
แต่จริงๆมีส่วนเหมือนกันว่าเราเป็นโรคตับ
ถูกต้องเป็นส่วนเลยฉะนั้นคนสูงอายุบางรายสังเกตไหมครับว่าผิวพรรณสวยมาก
ครับ อ่า
ไม่เป็นฝ้าไม่เป็นกระเลยแสดงว่าคนนั้นนะครับเขามีการทำงานของตับเขาสมบูรณ์
ครับ อืม
คนสูงอายุที่มีอายุที่มากขึ้นแล้วเริ่มมีฝ้ามีกระตามตัวเยอะๆแสดงว่าเริ่มบ่งบอกว่าตับเขาเริ่มมีปัญหาเรื่องความเสื่อม
ครับ
ฉะนั้นอาการพวกที่เล่ามานะครับเราสามารถใช้การพยากรณ์ของการเป็นโรคตับได้
โอ้โห
แต่ที่ดีที่สุดเลยคือเจาะเลือดดูครับ
เจาะเลือดดู
ใช่ครับไปดูเอนไซม์ตับครับ
รู้เลย อ๋อคือรู้เลยด้วยใช่ไหมว่าเราเป็นโรคตับอะไรยังไงบ้างนะครับซึ่งแล้วแบบนี้คุณหมอครับเรื่องของอาหารการกินก็แน่นอนแหละมีส่วนใช่ไหมครับ
ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
ในการดูแลตับเราอย่างดี
มีครับ
มีส่วนยังไงบ้างเราต้องกินอะไรยังไงหรือว่าต้องเลี่ยงอะไรครับเพื่อไม่ให้เราเป็นโรคเกี่ยวกับตับครับ
อาหารที่สำคัญเหมือนที่บอกว่าเราต้องเลี่ยงอาหารที่ประเภทที่มันมีพวกคาร์โบไฮเดรตหรือน้ำตาลสูงๆนะครับสองยาหรือสารพิษบางอย่างเช่นแอลกอฮอล์
ครับ อืม
เป็นตัวหลักเลยที่ไปทำลายตับเรานะครับ
ครับ
ยาบางประเภทที่เรากินนะครับต้องศึกษาให้ดีว่ายาตัวนั้นมีส่วนในการทำลายตับไหม
ครับ
เพราะยาบางตัวที่กินนานเกินไปสามารถทำให้ตับอักเสบได้นะครับ
อื ม
ที่สำคัญคือนะครับต้องหาสารอาหารหรืออาหารเสริมบางตัวที่มาบำรุง
ครับ
เหมือนที่เมื่อกี้เราบอกว่าเรากิน ลิเวอร์ ทู ในการล้างไปแล้วเนี่ยเราอาจจะต้องใช้ ลิเวอร์ วัน ในการมาบำรุงช่วยด้วย
อ่า
นะครับเพราะว่าใน ลิเวอร์ วัน เนี่ยเขาจะมีสารสกัดที่สำคัญนะครับอยู่ในนั้นนะครับที่ช่วยเราบำรุงตับได้ครับ
ครับ ก็คือเหมือนกิน ลิเวอโลทูเพื่อดีท็อกซ์ตับ
ถูกต้องครับ
แล้วกิน ลิเวอโลวันเพื่อบำรุงแล้วก็ทำให้ตับกลับมาแข็งแรง
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับอ่าครับ
อ่านะฮะก็เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับ
เพราะตับเราเนี่ยเป็นอวัยวะที่วิเศษนะครับ
ครับ
เป็นแทบจะเป็นอวัยวะเดียวในร่างกายมนุษย์นอกจากผมและเล็บซึ่งไม่ค่อยมีผลอะไรกับเราที่งอกได้
อืม เดี๋ยวนะครับอันนี้ผมก็เพิ่งรู้
ครับผม
ตับสามารถงอกได้
ใช่ครับสามารถงอกได้สมมุติไตเราเนี่ยเราเสียเราตัดไตไปครึ่งหนึ่งมันงอกไม่ได้นะครับมันก็จะอยู่อย่างนั้นแต่ตับเราสมมุติโชคร้ายมันอักเสบมันเป็นมะเร็งมันเป็นเนื้องอกบางส่วน
ครับ อืม ครับ
เราสามารถตัดออกได้ถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
โอ้โหเยอะนะ
เหลืออยู่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันงอกกลับขึ้นมาได้ครับ
ผมอยากรู้แล้วแบบนี้ ระยะเวลาในการงอกใช้ระยะเวลานานไหม
นานครับนานฉะนั้นมันถึงต้องมีทั้งตัวไปบำรุงเขาด้วยทำให้เขาไปสร้างเสริมแล้วงอกกลับมาแต่การงอกกลับมาของเขาเนี่ยมันก็ไม่ได้สมบูรณ์หรือดีเท่ากับตับเดิมของเรานะครับงั้นที่ดีที่สุดคือเราต้องรักษาตับของเราที่เราได้มาจากแม่เราอะครับให้มันสมบูรณ์แข็งแรงอยู่ตลอดครับ
นาน อืม อ๋อครับ ครับ ก็คือทางที่ดีที่สุดก็คือการรับประทานอาหารอย่างที่คุณหมอศักดาแนะนำไปแล้วนี่แหละนะครับรวมไปถึงดูแลตัวเองให้ห่างไกลจากโรคตับน่าจะเป็นทางที่ดีกว่า
ดีครับ
ดีกว่าต้องมาตัดตับทิ้งแล้วรอให้ตับงอกมาใหม่
ใช่ครับใช่ครับ
ไม่น่าจะคุ้มนะครับ